ค่ะวันนี้มาเปิดตัวคอลเลคชันใหม่
ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงคะรู้สึกยังไงกันบ้างแต่ละคนเรียงไปเลยค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างมาเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ค่ะ
อ่าพี่บูมก่อนเลยไล่เรียงไป
ไล่เรียงไป
เขาบอกไล่เรียงไป
ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็ดีใจกับดีไซเนอร์ไทยด้วยครับ ที่แบบว่าเออมีความสามารถ แล้วก็ได้เอางานดีๆ ผลงานดีๆ มาโชว์ในคอลเลคชันนี้ครับ
ครับ
แต่ละคนมีความสนใจในพวกแบบรองเท้าใน sneaker กันอยู่แล้วไหมคะ
ก็จริงๆ ทุกคนก็คือสนใจแล้วก็ชอบรองเท้าอยู่แล้ว ก็คือแต่ละคนเนี่ยก็คือมีออกกำลังกายกันหมดเลยเล่นกีฬากันหมดเลยแล้วก็ใน SportStyle เนี่ยก็เหมือน ASICS SPORTSTYLE ใช่ไหมครับสไตล์ของแต่ละคนก็จะต่างออกไปดูจากการแต่งตัวหรือว่ารองเท้าอะไรเงี้ยที่ใส่ออกมาก็แต่ละคนก็มี character ต่างกันออกไป
ครับ
จริงๆแล้วแต่ละคนชอบรองเท้าสไตล์ไหนกัน
อ่ามีใครชอบแนวไหนบ้าง
อย่างอย่างอย่างผมเนี่ยจะเป็นชอบแนวเอ่อออกกำลังกายก็จะเป็นแนวแบบสปอร์ตนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเวลาออกกำลังกายเวลาวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบสะดวกสบายมาก
ก็รู้แล้วค่ะ
ครับผม
ใครอะไรบ้าง
กันนะ
อ่าเรียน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 
พี่บูมพี่บูม
ไม่ก็จริงๆเอ่อสมัยนี้อะครับคือเหมือนกับชีวิตเราอ่ะ เวลาเราใช้รองเท้าเนี่ยก็คือสมมติการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้ว ก็คือเวลาเราใช้รองเท้าเนี่ยอย่าง ASICS เนี่ยก็คือจะเป็นรองเท้าที่สามารถออกกำลังกายได้ด้วย แล้วก็มีแฟชั่นด้วยครับ ก็คือเหมือนสามารถใส่ได้ในทุกๆ everyday life เลยใช่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ชอบการออกแบบแต่ละแต่ละคนอยู่แล้วครับผมแล้วก็อย่างอย่างที่พี่บูมบอกก็สามารถแบบว่าไปออกกำลังกายได้ แล้วก็บางวันอยากจะถ่ายรูปแบบสายแฟร์อะไรอย่างนี้ก็ทำได้ครับผม
อ่ะถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ต่อ
ต่อต่อต่อ
ผมเหรอ ครับของผมก็จะเป็นชอบแนวสปอร์ตครับ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว เป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับผมครับ
ความรู้สึกเอาความพิเศษของคอลเลคชันนี้เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคอลเลคชันใหม่
ก็ความพิเศษของคอลเลกชันนี้ก็คือเป็นโมเดลที่เป็นโมเดลเดิมที่เราเห็นอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์ของ ASICS อยู่แล้วทั้ง สาม รุ่นนะครับ แล้วก็มีการมาดีไซน์โดยการ create จากศิลปินทั้ง สาม ท่านใช่ไหม
ค่ะทั้งสามประเทศเลยค่ะ มีทั้งไทย
สิงคโปร์
สิงคโปร์แล้วก็มาเลเซีย
ก็คือเป็นศิลปิน สาม คนจาก สาม ประเทศเลยครับ และแต่ละคนก็จะมีเรื่องราว story ที่ต่างกัน
เหมือนมันก็จะมี culture ของของประเทศนั้นๆมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
เห็นเห็นแล้วอย่างสามวงต้องแบบมีทั้งสามคู่เลยไหมคะ
โอ้ยจริง ๆ ควรควรมากๆครับ
ใช่
นี่ไงคือมันไม่ใช่มีแค่ SportStyle นะครับ มีรุ่นหนึ่งที่เป็นของของคนสิงคโปร์เนี่ยเป็นชาวสิงคโปร์เนี่ยศิลปินชาวสิงคโปร์ก็คือเป็นสปอร์ตด้วยก็คือเป็นรองเท้าวิ่งรุ่นที่แบบฮิตมากของ
ใช่
ASICS
Nova Blast ครับ
อ่ะฝากหน่อยค่ะใครก็ได้ตัวแทนฝากเลยค่ะ
โอเค
แล้วเบอร์
ครับก็ยังไงนะครับก็อยากฝากทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยก็ที่วางจำหน่ายแล้วที่ประเทศไทยซึ่ง
ครับ
อยากให้สนับสนุนเพราะว่ามีศิลปินชาวไทยอยู่ด้วย ก็มันเป็นคอลเลกชันที่พิเศษจริงๆ ก็คือเหมือนที่บอกเลยว่ารองเท้าของ ASICS เนี่ยไม่ได้แค่แบบอ่ะบางอันเป็น sportstyle ใส่เที่ยวใส่แฟชั่น แต่มันใส่สบายด้วย มันสามารถใส่เที่ยวได้และบางทีแบบเฮ้ยมีออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆวิ่งจ็อกกิ้งหรืออะไรเงี้ยก็ยังสามารถใส่ไปได้ด้วยได้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Art in Motion นะครับ
ครับ